ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บุญกิยาพันธ์นะครับ ผมตอบปัญหาแฟนรายการที่ถามมาเรื่อง โรคแมลงศัตรูกาแฟ นะฮะก็มีโรคราสนิมโรคเน่าดำโรคเน่าคอดินโรคใบจุดตากบ แล้วก็โรคราดำยังมีอีกครับ ยังมีอีกก็คือโรคที่ชื่อว่าแอนแทรคโนส ก็เชื้อคอเลกโตติกุม นะครับ อาการที่ใบจะเป็นจุดกลมสีน้ำตาลแล้วก็จะขยายใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นที่ผล จุดสีน้ำตาลก็จะเข้ม นะทางด้านใดด้านหนึ่งของผล แล้วก็จะขยายใหญ่ไป ตามลักษณะของเชื้อราที่แพร่ไป เป็นที่กิ่งก็ได้ครับ ข้อปล้องใบจะเหลืองร่วงกิ่งจะเหี่ยวจะแห้ง นะฮะเพราะฉะนั้นสารป้องกันกำจัด จะเป็นไตรเบสบลู นะครับแล้วก็ เทรนนิวทานชินี่ว่าไป โรครากเน่าแห้ง อันนี้เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียม ทำลายกาแฟที่ปลูกในสภาพที่อุณหภูมิแตกต่างกันมากดินขาดความอุดมสมบูรณ์ใบจะเหลือง เหี่ยวแล้วก็ร่วง กิ่งที่อยู่เหนือดินจะแห้งตาย ราก จะเน่า แล้วก็แห้งตายนี่เป็นโรคที่สำคัญ คือพอเป็นแล้วก็หมายความว่า ก็ถึงตายกันละ เพราะฉะนั้นก็จะต้องถอนต้นที่เป็นโรคเผาไฟ อาการรุนแรงในสภาพการปลูกแบบกลางแจ้งก็ควรจะมีไม้ บังร่มแล้วก็ควรจะปรับสภาพดินด้วยปูนขาวลงไปในดินด้วย นะฮะเพราะว่าถ้า pH ของดิน นะฮะมัน เป็นสภาพกรดจัดนั้น มันก็จะเกิดโรคนี้ได้ง่าย นะครับ อีกโรคหนึ่งครับเขาเรียกว่าโรครากขาว โรครากขาวนั้นก็เกิดจาก เชื้อที่ชื่อว่าลิจิโดพอรัส หลายคนเคยเห็น ต่อไม้ นะครับบางครั้งเราปล่อยไว้ มันก็จะมีเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเห็ดแข็งๆเนี่ยขึ้นมา ไอ้โรครากขาวนี่ร้ายครับ นะ กาแฟถ้าเป็นโรครากขาว ต้นจะเหี่ยว พอเหี่ยวแล้วก็จะยืนต้นตาย ถ้าขุดรากมาดู จะเห็นมีเส้นใยสีขาวของเชื้อรา และก็บริเวณผิวรากนั้น จะถูกย่อยสลาย โรคนี้นะครับ แม้แต่ต้นยางพาราต้นใหญ่ๆนะมันยืนต้นตายเลยครับ แต่ยางพารามีโรครากขาวรากแดงรากน้ำตาล แต่ในกาแฟนั้นส่วนใหญ่ เราก็จะเจอโรครากขาว ลิจิโดพอรัส อย่าปล่อยไว้นะครับ เราจะต้องกำจัด รากของต้นกาแฟที่เป็นโรค นะฮะ แล้วก็ ต้องใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยราดรดบริเวณนั้นไว้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้ว โรคหนักๆของกาแฟก็จะมีโรคราสนิมโรคเน่าดำ โรคเน่าคอดินโรคใบจุดตากบโรคราดำโรคแอนแทรคโนสโรครากเน่าแห้งแล้วก็โรครากขาว แนวทางในการที่เราจะแก้ไขปัญหา แล้วก็จะ ไม่แก้ปัญหา ก็คือเรื่องของนอกจากจะต้องใช้หยูกยาแล้วเนี่ย คือการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมครับ เช่น ถ้าเราพบ ว่ามันเป็นโรคใดโรคหนึ่ง เราก็ไม่ปล่อยทิ้งไว้ จนกระทั่งมันลุกลามแพร่ระบาดไป ทรงพุ่มทึบไปไหม สภาพแวดล้อมในการปลูกเป็นยังไงการใส่ปุ๋ย เขาแข็งแรงดีไหมเพราะความแข็งแรงของต้นไม้ก็สามารถที่จะช่วยต้านทานโรคภัยไข้เจ็บได้คือหมายความว่าการเจริญเติบโต มันมากกว่าการที่มันถูกทำลายมันก็อยู่ได้นะครับอ้าวสารป้องกันกำจัด นะฮะเราก็มี ไตรเบสบลูนี่เป็นสารประกอบทองแดงนะครับ แล้วก็มีทานชินี่ลากว้างๆแล้วก็ พวกแอนแทรคโนสอะไรก็เอา เทนนิวส์นะฮะคราวนี้เราไปดู แมลงบ้างครับ แมลงศัตรูของกาแฟ ก็มีกันอยู่หลายชนิดนะฮะ ตัวหนึ่งนี่ที่สำคัญมากคือมอดเจาะผลกาแฟครับ อันนี้จะเสียหายรุนแรง แล้วก็จะเกิดกับเนื้อเยื่อภายใน ระยะผลกำลังสุก ก็จะทำให้เมล็ดกาแฟนั้นเป็นรูพรุน อยู่ในเมล็ด ผลอ่อนจะถูกมอดเพศเมีย เจาะเข้าไปกินเป็นอาหาร ก็เสียหายโดยตรงเลยนะครับผลก็จะร่วงก่อนกำหนด เพราะฉะนั้น ก็ควรจะเก็บผลผลิต ในระยะเวลาที่ถูกต้อง นำผลสุกหรือผลแห้ง ที่ติดค้างบนต้น ไปเผาทำลายทิ้งเพื่อป้องกันการอาศัยอยู่ข้ามฤดูของมอด แล้วก็รักษาระดับความสูงของทรงต้น อยู่ที่ระดับ 2 เมตรตัดแต่งกิ่งและทรงต้นเพื่อช่วยให้ดินนะโปร่งเก็บเกี่ยวง่าย นะครับอันนี้หนอนเจาะผลนะ อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เจาะต้นเลย เขาเรียกหนอนเจาะลำต้นกาแฟสีแดง red red แปลว่าแดง stem borer นะคือหนอนเจาะลำต้น นะครับ หนอนชนิดนี้ มันจะกัดเจาะเข้าไป ในกิ่ง และก็ในลำต้น ผลจากการเจาะก็ทำให้ยอดแห้งกิ่งหัก ตรงบริเวณที่เจาะมันจะมีรูอยู่พอลมพัดมาปั๊บ ต้นหรือกิ่งตรงนั้นจะหักโค่น นะ และก็ถ้าเป็นกับต้นที่ขนาดยังเล็ก อันนี้ก็อาจถึงตายได้ แนวทางการป้องกันเราจะต้องรักษาแหล่งปลูกให้สะอาด ถ้าเจอก็ต้องรีบเก็บไปทำลาย นะครับแล้วก็ สมัยก่อนก็มีคลอไพริฟอสแต่เดี๋ยวนี้ เราก็ไม่มีคลอไพริฟอสใช้แล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำสารกำจัดแมลงตอนท้ายเลยนะครับ พื้นที่ระบาด เราก็ต้องหมั่นตัดแต่ง อีกตัวหนึ่งครับ หนอนกัดเปลือก และเจาะลำต้นกาแฟนี่ ส่วนใหญ่จะทำลายต้นที่ปลูกกลางแจ้ง และต้นที่มีอายุมากกว่า 5 ปีขึ้นไป ผลจากการถูกเจาะถูกกัด ก็ทำให้ใบเหลืองเหี่ยวแห้ง ยืนต้นตายในที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มักจะพบเห็นร่องรอยเป็นขุย ที่ต้นอันนี้ก็ เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบดูแลลำต้นไว้นะ มอดเจาะกิ่งกาแฟ แม่เยอะนะพวกมอดเจาะผล นะเจาะกิ่ง มีหนอนเจาะลำต้นหนอนกัดเปลือกแล้วก็เจาะเข้าไป ใน ลำต้นแต่ว่ามันมีหนอนเจาะลำต้นกาแฟสีแดงนะฮะอีกชนิดหนึ่งที่ต่างจากหนอนเจาะลำต้นทั่วไป นะมอดเจาะกิ่งกาแฟ ตัวเต็มวัยก็เป็นด้วงปีกแข็งขนาดเล็ก นะเล็กกว่าหัวเข็มหมุด จะเจาะเข้าไปในกิ่ง จนกระทั่งข้างในนั้นเกิดเป็นโพรง แล้วมันก็โตอยู่ภายในนั้น ทำให้ต้นอ่อนแอกิ่งเริ่มตายโรคก็เริ่มเข้าทำลายซ้ำเติมก็ต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งที่เป็นเอาไปเผาทำลายนะฮะ เพลี้ยมีไหมมีครับ ก็มีเพลี้ยหอยเขียว นะเพลี้ยหอยนี่บางทีมันเกาะดูดนิ่งเลยเป็นแมลงปากดูดครับ ก็มักจะทำลายยอดอ่อนผลอ่อนใบอ่อนทำให้ยอดใบหงิกงอผิดปกติ ใบก็ร่วง พอใบไม่พอเพียงต้นก็ชะงักการเจริญเติบโต นะครับเดี๋ยวนี้เราก็เอาสาร สกัดอินทรีย์ชื่อว่า Pre-M มาฉีดพ่นป้องกันไว้นะแมลงวีขาวเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยนี่นะครับ หรือบางคนเขาก็เอาสารดูดซึม นะฉีดพ่นร่วมกับพวก ปิโตรเลียมออยล์นะครับ ตัวสุดท้าย นะก็คือเพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อนนี้ก็แน่นอนที่สุดเป็นแมลงพื้นๆ ที่เจอในเกือบทุกพืช เป็นแมลงปากดูดที่ทำลายบริเวณยอดอ่อนใบอ่อน ทีนี้พอเซลล์ไหนมันถูกดูดเซลล์นั้นก็ไม่โต เราก็จะเห็นยอดเนี่ยมีอาการหงิกหงิกงองอ นะฮะแล้วก็พอใบเป็นแบบนั้น มันก็จะชะงัก การเจริญเติบโตแล้วก็ถ้าขับถ่ายสารเหนียวๆออกมาราดำก็ขึ้นปกคลุมอีกนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านเจอปัญหาแมลงนะครับ ก็แนะนำให้รู้จักกับคิวเทอร์ คิวเทอร์นั้นมีสารป้องกันกำจัดหนอนแล้วก็แมลง อยู่ กับพวกเพลี้ย ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยอยู่ด้วยกัน นะครับก็ฉีดพ่นป้องกันกำจัด เอาไว้ก่อนนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับและนี่ก็คือคำตอบสำหรับท่านในวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร